รวบสมาชิกแก๊งหลอกโชว์ค่ะของลับผ่านแอปหาคู่แบล็กเมย์นะคะขู่รีดเงินเหยื่อกว่า สามสิบ รายค่ะเจ้าหน้าที่ร่วมกันจับกุมนางสาวตรายรัตน์นะคะอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาธนบุรีซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดค่ะฐานร่วมกันรีดเอาทรัพย์ร่วมกันข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้เกิดความกลัวว่าจะเกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินค่ะของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเองนะคะหรือของผู้อื่นจนถูกผู้ข่มขืนใจเนี่ยต้องกระทำการนั้นจับกุมที่บริเวณซอยพุทธมณฑลสายสองค่ะซอยสิบหกสืบเนื่องจากมีผู้เสียหายเนี่ยเข้าแจ้งความที่สน.เพชรเกษมค่ะว่าได้เล่นแอปพลิเคชันหาคู่คุยกับบุคคลหนึ่งเป็นหญิงไทยค่ะและได้แลก ไอ ดี ไลน์ เพื่อที่จะนัดเจอกันหลังจากนั้นเนี่ยหญิงคนดังกล่าวนะคะได้ให้ผู้เสียหายเนี่ยถ่ายภาพอวัยวะเพศส่งให้เมื่อผู้เสียหายส่งให้แล้วหญิงสาวได้ส่งภาพโปรไฟล์ Facebook ของผู้เสียหายพร้อมข่มขู่ให้โอนเงินไปยังบัญชีของผู้ต้องหาจำนวน สามพัน บาทนะคะไม่งั้นเนี่ยจะเอาภาพที่คุยกันเนี่ยส่งให้เพื่อนใน Facebook ของผู้เสียหายดูผู้เสียหายเนี่ยจึงยอมโอนเงินให้ค่ะแต่ภายหลังเนี่ยไม่สามารถติดต่อหญิงคนดังกล่าวได้จึงเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสน.เพชรเกษมตรวจสอบนะคะทราบว่าภายในสองปีที่ผ่านมาค่ะมีผู้เสียหายเนี่ยถูกกระทำในลักษณะนี้มาแล้วประมาณสามสิบคนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้สืบทราบว่านางสาวไตรรัตน์นะคะได้หลบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่เขตบางแคกรุงเทพมหานครท่าทางเนี่ยมีพิรุธค่ะต้องสงสัยจึงได้เข้าไปตรวจสอบนะคะและจับกุมนำตัวผู้ต้องหานะส่งพนักงานสอบสวนสน.เพชรเกษมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ